สวัสดีค่ะโอปอนะคะ วันนี้โอปอมีครีมมานำเสนอนะคะ เป็นครีมของ Proyou มันจะเป็นเซตนะคะ ก็คือมีเซรั่มคือตัวนี้ เป็นตัว Proyou Bright Glow เนี่ยตัวเนี้ยค่ะ เป็นเซรั่มแล้วก็ตัวนี้จะเป็นครีม ตัวนี้โอปอใช้อยู่มีคนถามว่าทำไมหน้าใสจัง ก็คือตอนนี้ใช้2ตัวนี้นะคะ ก็คือเช้าเย็นแต่ว่า ตอนเช้าก็คือใช้ตัวนี้ลงแล้วก็มี whitening ด้วยนะคะ whitening ก็คือยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อครีมว่าเป็นยังไง เพราะว่า ทาง Proyou บอกว่าทำ refill ให้หน่อย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตัวเนี้ย เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นน้ำไหมคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ พอเราลง อันนี้เปลือยหน้าเลยนะ มันจะรู้สึกว่าเหมือนมัน มีทองหรือเปล่า มีทองคำหรืออะไรสักอย่าง มันเป็นแบบโกโก้อะ ทำให้หน้าเราเงาอะค่ะ เงาเป็นแบบเกาหลีเนาะ สไตล์เกาหลีอะ นะคะ หน้าปอก็จะมีแบบนี้มากเลย อันนี้ใช้เซรั่มเสร็จแล้วต่อไปใช้ครีม เนื้อครีมก็จะเป็นแบบเนี้ย ตัวนี้20 กรัม ตัวนี้15 กรัมนะคะ เนื้อครีมก็โอเคค่ะดู เนี่ยก็โอเคนะ นี่ค่ะ ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ กระปุกนึงก็ใช้ได้เกือบเดือนนะคะเนี่ย กลิ่นหอมค่ะ พอทาปุ๊บรู้สึกว่าหน้ามันจะไบรท์ขึ้นอยู่นะ รู้สึกแบบ ชุ่มชื่นนะคะ เนี่ยดูรู้สึกหน้าเงาเงาขึ้นเห็นไหมคะ เหมือน เป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นโกโก้อะนะคะ ก็โอเคอะค่ะ หน้าใสขึ้น เป็นเซตหน้าใสก็ใสของเขาจริงๆนะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อโอปอได้ หรือว่าติดต่อทาง Proyou ได้นะคะ สวัสดีค่ะ